ครับแถมเมื่อกี้นะครับ เรา ให้ดูรีวิวเสียงเก่าไปแล้วนะครับ ซึ่ง ไส้ท่อยังไม่ได้แต่ง ตอนนี้ ไส้ท่อแต่งไปแล้วนะครับ เจาะเรียบร้อยเดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะครับ นี่นะครับ เสียงท่อ ที่ทำไส้ใหม่นะครับ เจาะตามสูตรเรียบร้อย ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ